Three, two, one.
ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
มันต้องมันต้องคุยเธอมันต้องคุยนอกเรื่องเพราะว่า
อ่า
โอเค
เวลามันน้อย
อ่า
เนาะโอเค
อืมอืม
เห็นไหมล่ะปังเห็นไหม
อ่าแว่นแว่นแว่น
เอ อแว่นตาไหนลองใส่ดูสิคะ
อย่าแทงตานะ
อะอะไร
อ้า
ดักอ่ะ ดักซะแล้วโอ้โหไปรู้เยอะ
เออเดี๋ยวลองใส่ ว้าย หล่อนะคะอันนี้ไม่ได้เป็นน้องแม็กที่น่ารักแล้วกลายเป็นน้องแม็กที่หล่อแล้วนะคะ
อืม
เออแกอยากได้แกอยากได้กับใจคนนะคะแกทำแบบนี้ไม่ได้นะคะคนเราคนเราก็หวั่นไหวนะคะ
<laughs> ครับ
โอ้โหก็เมื่อกี้พี่โซบอกให้ใส่อ่ะ
เอออ่ะต่อไปต่อไปอันนี้คืออะไรเครื่องคิดเลข
คือกี่เลข
เออนึกว่า power bank
เครื่องคิดเลขอันนี้คนที่เรียนแคลคูลัสต้องม
ใช่ก็
ี
นี่
ก็เราบอกแล้วว่าเราอ่ะ
โ
เอ
เรา
อ
ห
บอกแล้วว่าเรากำลังติวหนังสืออยู่
เออ
เดี๋ยวเราเปิดให้ดูก็คือเวลาเวลาเราสอบใช่ไหมฮะเวลาเราเวลาเราติวเนี่ยคือมันต้องมีมันต้องมีจังหวะกดสูตร
เออ ยังไง อ่าขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา
สมมุติว่านี่ใช่ไหมแต่ว่า
A B A B select start
ซ้ายขวา A B ใช่ไปกด contra ซะแล้วอะไร
เป็นสูตรอะไรสามสิบตัว
สูตร ใช่ได้ contra อะไรไม่รู้อะไรอ่ะทันไหม
ออการไม่เล่นเกม
จริงเหรอ
ออการเคยเล่นเกมยิงปืนไหม
contra ไง
คอนท่า
คอนท่าเคย
ที่เขาเดินตามกันสองคนแล้วเขายิงยิง
ขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวา A B A B
เคย เคยทำไมเหรอ
ก็เขาสูตรเขาพูดสูตรอยู่
อ๋
ใช่สูตร contra อันนี้นี่นี่
ไม่เก็ตอีก
อ
มันจะเป็นแบบว่าเหมือนพอแบบมีข้อไหนที่เราต้องแบบว่ากดสูตรอะไรเงี้ยฮะใช่เราเราก็ต้องเราก็ต้องแบบว่ากดสูตรในเครื่องคิดเลขอะไรเงี้ยมันจะไวกว่า
แล้ว อ่า อุ้ยแกแปลว่าอะไรอ่ะแกแปลว่าอะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือเขา
Which of the following
parallel parallel คืออะไร
เขาถามว่าเส้นไหนขนานขนานกับเส้นสมการนี้
อุ้ยเก่งอ่ะ
ใช่ เราก็เลยต้องพกเครื่องคิดเลขด้วย
อ๋อ
ยอดอุปกรณ์เขาแน่นนะ
เออแน่นแน่นแน่นนี่อะไร
อะไรอ่ะ
แอลกอฮอล์สเปรย์สเปรย์สเปร
ล้างมือเหรอ
แอลกอฮอล์
ย์สเปรย์ คือแม็กเนี่ยเป็น
เอะไม่ใช่ ลองดูไหม
ไปไป ไปเป็นพี่ออกัสซะแล้วแล้วรักษาช่อง
แม่ถ้าไม่ห้ามนี่
เป็นพี่ออกัสไง
ปาก คือแม็กอะแม็กแม็กจะเป็นคนเนี่ยพี่ที่โชว์สังเกตว่าเป็นคนมือแห้งมากเพราะว่าเป็นคน
เพราะไม่ใช่ค่ะ
ไม่เป็นคนรักษาความสะอาดมือมากชอบ
ใช
อื่มอืม
เพราะแกทำแบบนี้บ่อยไง
ใช่ชอบล้างมือชอบแบบ
ยิ่งฉีดยิ่งแห้ง
ใช่ยิ่ง
ใช
ใช่ไหม
เป็นคน่มือแห้งมากเพราะว่าแบบไปจับอะไรเงี้ยชอบแบบว่าชอบล้างมือชอบฉีดมือ
มันเป็นแอลกอฮอล์มันทำให้มือหนูด้าน
ก็ไม่เป็นไรเรามือเรามือสะอาดเราโอเค
เอา เอา
อ่าเป็นคนรักสะอาดเป็นคนสะอาด
ด้านไหมด้านไหมไหนลองจับดูลอง
ไม่ความจริงพี่การผิวความจริงพี่การผิวดีแต่มันเห็นว่ามือมือ
เออพี่กัดมือนิ่มมาก
ใช่
กัดไม่เคยฉีดไม่เคย
อืมกัดไม่เคยทำอะไรเลย
กัดสกปรก
<laughs> งั้นไปเลยไปไปไปสักสองฟืดสักสองฟืดเราไป
คือกัดคือกัดไม่สีดมือไม่สีดอะไรสีดแต่ปากอย่างเดียว ดูแลแต่ช่องนี้ช่องเดีย่วที่อื่นไม่ทำอะไรเลยนะมือเดิมก็ไม่อาบ
ใช ถูกต้อง เอ้ยอาบหน่อยเนาะ
ปึ๊บ
เอ้ยเอ้ยอุ้ยตายละ
อาบหน่อยเนาะ อุ้ย
ดูแลเท่าชีวิต
ไวคนนี้เขาไว
เนี่ย
อืม
คนแบบเนี้ยแหละคนที่คนต้องการ
เจ็บละเจ็บเจ็บค่ะเจ็บ โดนตีเลยเยอะละ ตีทั้งรายการเลย
โอ้ยโอ้ อีกที่ที่ต้องมีคือที่ที่หยอดตา
อะไร อะไรที่หยอดตา
ที่หยอดตาต้องมีแน่ๆไม่รู้ว่ามีในนี้หรือว่ามีในตัว
แกรู้ได้ไง
ไม่มีในตัวไม่มีอะไรเลย
ทำไมทำไมทำไม
เขาหยอดตาตลอดทุก
ใช่
ทุกห้านาที
แกเป็นไร
ว่าแล้วขอหยอดหน่อยเลยไหม
แกเป็นไรแกอยากแกอยาก
ตาเริ่มแห้งแล้ว
เนี่ย
ใช
หรอ่เพราะแกใส่คอนแทคปะ
มือแห้งตาแห้งแห้งหมด
เพราะแกใส่คอนแทคเลนส์หรอ
คือ เอ่อปกติไม่ใส่แต่ว่าถ้าออกงานจะใส่แต่ว่าพื้นเพแล้วเป็นคนที่ตาแห้งอยู่แล้วใช่ตาแห้งมาก
เออ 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 แล้วพอยิ่งใส่ก็ยิ่งแห้ง
โอ้ใช่ยิ่งใส่นี่คือมันหยอดแบบคอนแทคทุกๆห้านาทีเลย
แต่ยิ่ง แล้วเขาหยอดตลอดเลยอ่ะ
อืม
หรอแกอย่า
ไม่รู้ว่ามัน
ใช่
ร้องไห้ได้ไหม ใครทำอะไรแก มีอะไรก็คุยกันด
โดนตีไง
โดนตีอ่ะ
ีๆโทษทีเมื่อกี้หรอ
เจ็บ
ใครทำอะไรก็บอกกันตรง
อย่ามาแตะ
<laughs> งอนแล้วนะ
<laughs> งอนอ้าย
ๆจบแล้ว
ใจเย็น
เอออ่ะต่อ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 ปังนี่ไงล่ะ
อ่ามือถือมือ
โทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์
อันนี้มีที่มาไหม
ถือ
เราปิดหน้าตัวเองหมดเลย ไม่ให้ใครเห็นเลย
<laughs> รู้ได้ไงว่าเป็นหน้าแม็ก
งง
เอ้า
เอา
แกจะใส่รูปพี่ออกัสมั้ง
<laughs> เอาไม่แน่
หรอ
เอาไม่ใช่อันนั้นรูปตัวเอง
แล้วถ้าแกะออกมาเป็นออกัสคือจิ้นเลยเอาแกะดู
แต่กลายเป็นรูปตัวเองอะดิ
หรอน่ารักปะอันนี้คือรูปที่ถ่ายใน
รู้เองรู้เอง
งานนี้ปะหรือว่านานแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้
จำได้หรือเปล่าเนี่ยใส่เข้าไปฮะ
โอเคโอเคไม่ไม่ไม่โอเคโอเค
โอ้ยร้องไห้หนูชีวิตมันไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นลู
อันนี้
ก
อันนี้
พี่ส่งไม่หยุดเลย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้เหรอ
อันนี้
เฮ้ยอย่าร้องไห้แก
นี่เหรอ
<laughs> พอละเมคอัพหลุดละ
ยังไม่หลุดนี่ไม่ได้แต่งหน้ามานะเนี่ย
<laughs> อ๋อเออ
อุ้ยหน้าเนียนมาก
หน้าสด
เอาจริงๆนึกว่ากระดาษนะคะไม่ได้คิดว่าหน้าเลยคิดว่ากระดาษเลยเพราะว่าหน้าเนียน
อันนี้ หมายถึง
นั่นเนียนใส
อ๋อนึกว่าหน้าแห้งอะไร <laughs> งงเลย
อะไรอันนี้คือรูปอะไร
อันนี้เป็นแบบว่าไปงานแล้วแฟนคลับถ่ายให้
เอ
อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้ว
อืม
อ
เขาก็ให้เราเซ็นแล้วเขาก็เอาเอาให้เราด้วยให้เราเซ็นแต่คือเรา
ฮะ
งงไหม
อืม
ขอลายเซ็นหน่อยค่ะพี่แม็กเซ็นเสร็จอ้าวพี่แม็กเอาไปเลย
เอาไป
ใช่งงเหมือนกัน
โอ้ยตลกอ่ะ
ใช่
แกอย่าเล่นกับใจคนนะคะ
ความลง
แกความ
ความรูปความ
เลยไปความหน้า
ลง
รูป
ลงเร็ว
แกความลงโอกาสความ
ความแล้ว
<laughs>
เป็นไง น่ารัก อ่ะแกอินเสิร์ตตรงนี้ป่ะเออไม่ให้
เออ
ให้ถืออยู่ได้
ทำอย่างนี้ก็ได้เลย
เออทำอย่างนี้ได้เลยรายการจะเป็นแบบนี้
ส่วนจริงๆเคสอันเนี้ยก็คือ
น่ารัก
อันนี้จะดูมุ้งมิ้งหน่อยแต่ว่าความจริงไม่ได้ตั้งใจจะใช้อันนี้เพราะว่าความจริงคือเคสพัง
ทำไมคะ แล้วอันนี้ใครพี่ออกัสซื้อให้
ไม่อันนี้คือขโมยพี่สาวมา จุ๊บเป็นจุ๊บเป็นจุ๊บมา
จุ๊บแจงหรอแล้วแล้วออกัสไม่ซื้ออะไรให้เขาบ้างเลยหรอเขาซื้อให้
ยังไม่วันเกิดไงยังไม่วันเกิดไง
ยังไม่วันเกิดอยากได้อะไร
หรอ
รออยู่เนี่ยก็รอ
อุ้ยก็อยากได้อะไร
ก็รอ
รถแน่ๆ
กุญแจรถอะไรเงี้ยเออ
เอ ออยากได้บ้าน
ใช
ได้แค่กุญแจ่นะ
อยากได้
เอ้า
เออเอาแต่กุญแจ
เปิดรถไม่ได้
เอาแต่กุญแจมางงเลยทีนี้
เออ เราขับคันเดียวกันได้ไหม
ได้ก็ผมก็อยากจะลองขับเทสลาอยู่เหมือนกัน
ก็ขอเพราะว่าเพราะว่าเราเวลาเออเวลาเราซื้อรถมันก็ต้องมีสำรองไงก็ขอกุญแจสำรองได้ไหม
อืม ก็เนี่ยเทสลาเขาสีขาวเดี๋ยวถือเทสลาให้แม็กสีดำ
เออได้ไหม
เอ๊ะ ได้ไหม ได้แต่ได้นี่เป็น footprint นะได้นี่
เออเอาพูดกันตรงนี้จะได้ไม่ได้มามาจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ได้นี่ ถ้าได้นี่มันเป็น footprint เลยนะ ซื้อรถ ซื้อรถ พี่ก็บอกเดี๋ยวดาวให้ผ่อนเอง
เออแล้วดาวแบบขั้นต่ำสุด
เออดาวต่ำสุด
ต่อไปอุ้ยหนูเป็นไรลูก
อ๋ออันนี้อันนี้ยาอันนี้ก็คือแม็กอะเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมแล้วก็
เออ
แบบว่าบางครั้งแม็กแพ้อาหารทะเลด้วย
หรอว่าแล้วทำไมใต้ตาแดง
ใช่แล้ว อืม
นี่ เห็นไหม
เป็นเป็นคน
อันนี้ใต้ตาแดงแล้ว
เป็นคนแพ้อาหารทะเล
ไม่ใช่ เขาทา
เออ
<laughs> เขาทา
เอออันนี้ไอทา
ทาอะไรอันนี้เรียกว่าอะไรอะคุณผู้ชาย
ไม่รู้
คุณผู้ชายสิ่งที่ทาอยู่ข้างใต้ตาสีแดงๆเรียกว่าอะไรอะคุณผู้ชายตอบ
ไอ
ใต้ตารู้รู้แต่คอนซีลเลอร์อะ
เออไปคอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์ใช้ทำอะไรคุณผู้ชาย
กลบอะกลบเออปกปิด
ปกปิด
ปกปิดอะไร
ใต้ตาริ้วรอยเออ
รอยรอยสิวรอยดำรอยอะไรงี้
อ่า อ่า อ่ะส่วนเนี้ยให้ทายว่าเรียกว่าอะไร แล้วว่า
blush on
เออ blush on ยังไม่ถูก
ลอรี่อายปะ
เออ ไอสีแดงๆนี่ใต้ตาตรงนี้
อ่ะให้ทายให้ทายยังไงบ้าง
ให้ทายระหว่าง
อายแชโดว์ปะ
อายแชโดว์กับอายไลเนอร์กับมาสคาร่า
มัสคาร่า
เออ
ใช่ใช่ใช่ปะเนี่ย
เอาไว้ปัดขนตามาค่ะ
ภูมิใจ ภูมิใจตัวแกสุดเลยมาสคาร่าไว้ปัดขนตา เออทำให้แดงได้เลย
แล้วตบมือเหมือนถูกทำไมอ่ะ
เออ
แล้วมาคาร่า
เรา
เออต้องยังไง
มาคาร่าดำปึ๊ดเลย
เออเออมาคาร่าเราเปิ้ลเลย
เราเมื่อกี้ข้างหลังเขาจะเฉลยกันอุตส่าห์ไม่มองนะเพราะว่าเนี่ย
เออ เออ เพราะว่าอยากอยากอยากจะต้องทำเชื่อมั่นในตัว
อยาก เชื่อมันว่า
ใช
เอง เอ่
มัสคาร่าเลยเรียบร้อย
อ ไออ่ะเหลือแค่สอง choice เท่านั้น คือ
อายแชโดว์
อายแชโดว์กับอายไลเนอร์
อายไลเนอร์
อายไลเนอร์
อ่า ไป ฉันประทับใจตัวแกสุดๆเยี่ยมจริงจริง
เยี่ยมจริงจริง เยี่ยมจริงจริง เยี่ยมจริงจริง
เออฉันประทับใจตัวแกสุดเลย
ถูกอีกแล้ว
ผิด
ผิด
มันเป็นธรรมดาของคุณผู้ชายเขาจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเออหลบหลีกจริงอาจจะรู้แหละแต่แค่แบบ
หลบหลีกหลบหลีก หลบหลีกทำไม ใช่ก็อันนี้จะมียาแก้แพ้สองอัน
เอ อ แล้วมีอะไรอีกคะ
อ่ะสรุปจะไม่เฉลยให้ผมรู้จริงเหรอ
อ้าวก็เหลือสุดท้ายแล้วอายแชโด
อายแชโดว์อายแชโดว์
อายแชโดว์อายแชโดว์โอเค
ว์ไง อายแชโดว์คือตาเป็นเงา
อืมตาเป็นสีตาเป็นเงา
สร้างเงาให้ดวงตาเข้าใจยัง
โอเค
อายไลเนอร์คือเส้นที่ดวงตา line line
อ๋อ
L E I
นี่
อุ้ยเราอินเตอร์มากเลยอ่ะ
N E R eyeliner yeah
อืมอินเตอร์มากเลย
โอเค
จะได้ครั้งหน้าจะได้จำได้
อันนี้จะมีแบบว่ายาที่แม็กจะพกตลอดก็คือแก้ปวดท้อง
เออ แก้ปวดท้อง
แก้ปวดหัว
เออ
เอ่มแก้แพ้สองอัน
อ่า
ใช่เพราะว่าบางครั้งแบบว่าฉีดยาแก้แพ้ด้วยต้องต้องกินก่อนไปฉีด
ฉีดเองเหรอ
ไม่แบบไปไปหาหมอ
เดี๋ยวหมอ
แล้วมันต้องกินก่อนต้องกินก่อนไปฉีด
อุ้ย
ความอะไร
แล้วแกเราแล้วแกเคยเกิดเรื่องราวแบบ
เคย
เกิดช็อกเกิดอะไรปะอุ้ยทำไงไหนแกเล่าให้ฟังสิ
ใช่เคยจริงเคยเกือบช็อกเลยคือเหมือนวันนั้นนะฮะไปคือแม็กอะเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมแล้วคือเคยไปทดสอบว่าแบบ
เออ
แบบว่าแพ้ระดับไหนแม็กก็ตรวจออกมาแพ้ฝุ่น
อ่า อืม
เต็มหกเนี่ยแพ้เป็นระดับห้า หมอก็เลยแนะนำว่าเนี่ยมันไปฉีดยาแก้แพ้ดีกว่านะมันจะเป็นแบบว่าฉีดเหมือนเพิ่มภูมิ
อืม อ่า
ฉีดฉีดก็คือเหมือนแพ้ฝุ่นฉีดฝุ่นเข้าไป
อ่า เอะ
ฉีดฉีดฝุ่นเข้าไป
ฉีดฝุ่นเข้าไป
<laughs> น่ารักอ่ะ
ใช่ก็ฉีดฝุ่นฝุ่นเข้าไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยเพื่อให้มันมีภูมิอะไรเงี้ยหมอก็บอกมันจะช่วยหลายอย่างช่วยจมูกแบบว่าเสียงอะไรเงี้ยใต้ตาตาแดงอะไรช่วยหมดเลยเราก็เลยอาฉีดดีกว่าแต่ว่าเหมือนมีวันหนึ่งอ่ะลืมกินยาไปคือกินหมอบอกว่าให้กินยาเพื่อดักไว้ก่อนไม่ให้อาการมันกำเริบ
เออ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  อ่าฮะ เออ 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 อ่า อ่า
แล้วเขาให้กินสองตัว
อืม
แต่วันนั้นน่ะกินไปตัวเดียว
อืม
แล้วก็อาการกำเริบเลยคือแบบว่าปกติก็คือฉีดเสร็จแล้วต้องอยู่ดูอาการก่อนแต่แม่ก็
เออ
อ่า
ฉีดไปแล้วนั่งดูอาการอ่ะคัน คันตัวหมดเลยเพราะว่าวันนั้นไม่ได้อาบน้ำเพราะว่าวันนั้นไม่ได้อาบน้ำใช่
ฮะ
คันเพราะฝุ่นที่ฉีด
คันมาฝุ่นใช่ก็
โอเค
เออ
คือคันหมดเลยหัวแบบตัวนี่คือเริ่มแดงแล้วแล้ว
อ่า
เออ
พอสรุปก็คือ
เราเวลาแกคันหัวแกเกาอย่างนี้ปะ
ก็เป็นลิงเลยก็เจ๊ยกจะอะไรอ่ะ เหนื่อยแล้วอ่ะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยอย่าออมอย่าออมแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
<laughs> เราไม่จบแล้วเดียว ไงต่อ
ใช่แล้วก็คือทีเนี้ยก็คือเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเลยหมอแบบว่าก็มาลุมเลยโดนโดนพยาบาลลุมนู่นนี่นะหมอเข้ามาแบบดูแลแล้วก็คือ
เออ เออ
ลุมเกาเลย
ต้อง ใช่ลุมช่วยกันเกาช่วยกันอะไรอ่ะ
ลุมกัน
<laughs>
ไม่จบ
เนี่ยได้อมยิ้มกันไปได้อมยิ้มกันไปต้องฉีดฉีดยาเข้าไปเหมือนเป็นฉีดยาแบบ
เอ อเออ อ่า ฉีดอีกแล้ว
ฉีดอีกแล้ว
เพิ่งก็ฉีดเมื่อกี้
เป็นยา
ฉีดเมื่อกี้ฉีดอีกแล้ว
ฉีดอีกแล้ว
ไม่อันนี้เป็นยาแบบยาแก้ละอันนี้คือฉีดภูมิเข้าไปแต่อันนี้คือยาแก้ละ
อ๋อ อ่า
ฉีดรูเดิมไหม
ไม่ไม่ฉีดใหม่
อีกข้างหนึ่ง
อยากรู้เยอะจังเลย
อืม ไม่แล้วคือ
อยากรู้รายละเอียดเยอะทำไมไม่ไปด้วยกัน ที่หลังไปด้วยกัน
ไปไม่
ไปส่งแม่มาเลย
เลย
ไปไม่ทันอ่ะ
แล้ว
เออ
เออ
คือเหมือนหมอเขาก็บอกว่าเนี่ยอันนี้คืออาการขั้นที่หนึ่งนะ
อ่า
ว่าจะคัน
อืม
ส่วนอาการขั้นที่สองเนี่ยคือจะเริ่มแบบแน่นหน้าอก ขั้นที่สามเนี่ยคือจะหายใจไม่ออกละ
แล้วถ้าแน่นอนต้องยกออกไหม
ใช่ก็ยกออกเฮ้
แพ้
อะไรอ่ะ
ไม่ทันคุณผู้ชายเขาไม่รู้เรื่องเพลงอะไรแบบนี้อีกแล้ว
แล้วเราแล้วคือหมอบอกว่าถ้ายังแบบมันอันตรายมากหมอก็เลยจะให้ฉีดอะดรีนาลีนไม่รู้พี่กัดรู้จักไหมแบบอะดรีนาลีนอ่ะ
เออ
ให้พุ่งพลาดเหรอ
เออใช่
อะดรีนาลีนมันทำให้ร่างกายเราแบบว่า
สูบแบบว่ามันทำให้ร่างกายใช่เลือดเลือดสูบฉีดอะดรีนาลีนที่แบบว่ามันจะหลั่งตอนรถไฟเหาะอะไรเงี้ย
เลือดสูบฉีดอืม
อ่า
แต่อันนี้คือต้องปักขาเหมือนในหนังเลยเหมือนแบบเหมือน
เออ
อุ้ยปักขาอย่างนี้เลยเหรอ
หรอ
เออเหมือนเหมือนที่ทหารเหมือนที่ทหารแบบเขาแบบเวลาโดนยิงแล้วเขาต้องปักเพื่อให้กันแบบไม่เจ็บอ่ะ
จริงปะเนี่ย
เออเขาต้องปักเข้าไปอ่ะหมอขอฉีดเลยได้ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าฉีดเข้าไปเนี่ยแม็กเกลียดหมอเลยนะ
เออ
เจ็บ
เพราะว่าเจ็บมาก
ชี
อุ้ยแต่เราก็ต้องรักษาชีวิตเรา
เออ ใช่แล้วแม็กก็บอกว่าเดี๋ยวแบบหมอก็บอกว่าหรือจะรอดูอาการก่อนแม็ก
ไม่รอเราค่ะหมอ
<laughs> ใช่แล้วแบบ
<laughs>
<laughs> แล้วสภาพแม็กอะไม่รอ
หมอเร็วๆหมอ
ไม่แล้วคือคือคือตอนนั้นอะแบบว่าตัวเนี่ยคือเป็นแบบเป็นเป็นผื่นเป็นผื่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 นเต็มไปหมดเลยเป็นแดงๆแล้วหมอก็บอกว่าไอ้
สิ เออ เออ
น่ากลัวนะ
ยาที่ฉีดเข้าไปตอนแรกอะมันไม่ดีขึ้นเลยหมอก็เลยบอกว่าขอปักเลยละกันเพราะว่าไม่งั้นมันจะไปแน่นหน้าอกละอันตรายละ
เออ
อ่า
เออ
หมอก็เลยปักเข้ามาเลยโอ้โหพี่โซ
เข็ม
แล้วมันเจ็บเลยเห
เจ็บ
เข็มยาวไหม
รอมันเป็นยังไง
มากคือมันเป็นมันจะมันจะเป็นแท่งๆอะแบบประมาณเนี้ยแบบว่าปักลงไปเลยอะปุ๊บแล้วก็กด
อ่า
แล้วก็คือแบบ
อุ้ย
หูแบบ เจ็บมากตรงต้นขาใช่เจ็บมากแบบเจ็บแบบเจ็บ
ตรงไหนปากตรงไหน
แล้วโกรธหมอเลยไหม
มาก ไม่โกรธเพราะว่าหายเพราะว่าฉีดเข้าไปแล้วดีมากเลยฉีดเข้าไปแล้วคือแบบฉีดเข้าไปแล้วผื่นลดแบบหายแบบพริบพริบตาเลยจริงๆใช่
ไม่โกรธ หรออุ้ยเป็นเหมือนในหนังพอฉีดปึ๊บ
กลายพันธุ์
เอออะไรอ่ะ
<laughs> เอ็กเมนไงฉีดปุ๊บ
จริงจริงแต่เหมือนเหมือนในหนังเลยอืมเนี่ยแค่ยาเนี่ยกินไปสิบนาทีละ
เออ เออ อ่าอันนี้ก็คือเป็นประสบก
ใช่เป็น
เออเฉียด
ารณ์
ประสบการณ์เฉียด
ตาย
เฉียดตา
ตายเออเฉียดตาย
ยเกิดขึ้นนานอย่างเรื่องเนี้ย
ประมาณหลายหลายเดือนแล้วครับประมาณช่วงต้นปีช่วงต้นปี
อุ้ยหลายเดือนแก
เฮ้ยไม่เห็นรู้เลย
ไม่เห็นเล่าให้เขาฟังเลย
มันผ่านมาแล้วไงมันผ่านมาแล้ว
หน่อยนะเรามีเราต้องแชร์กันหรือเปล่า
โอเคโอเคโอเค
เราเป็น buddy กันนะเรามาเล่นละครด้วยกันนะ
ต้องบอกดู
ทำไมไปเวน้อยใจแล้ว
เออต่อไป
มีอะไรอีกเยอะอีกเยอะไหมเนี่ย
อะไรอ่ะอย่าบอกว่า
เยอะเยอะไม่จบอ่ะที
อ๋อ
อะไรอ่ะ
น้ำหอมน้ำหอมอันนี้น้ำหอมที่ขึ้นชื่อว่ากลิ่นแบบเซ็กซี่ตัวแม่ที่สุด
อันนี้น้ำหอมอันนี้น้ำหอม
แพสซิโอนี่
ใช่เป็นเป็นสี
สีเดียวกับนี่เลย
เป็นสีสี
สี สีสี
สีเออสีได้ไหมเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่
พาซินี่ ใช่เป็นสี
อ
ที่สุดยั่วยวน
ื ม
ไม่เชื่อลองดม
เดี๋ยวอันนี้มันต้องรอก่อนต้องรอก่อนเพราะว่า
อ่ะลองไหมอ่ะ
ซีมันจะแบบว่าถ้าดมไปตรง top note มันจะแรงมัน
มันจะ
ดู
จะแรงมัน
แอลกอฮอล์
ดิเขาเซียน
จะแรงมันจะแรง
เห็นปะล่ะ
เซียนทุกเรื่องอะ
แต่ว่าอันเนี้ยปกติอะปกติมันจะพกแบบสองแบบก็คือ
รู้หมด
อ่า
แบ่งแบ่งใส่ขวดอะฮะ
เออ
มันคล้ายๆเป็นกัดมันจะเป็นขวดเล็กๆ
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยคือพอแบ่งใส่ขวดอะพอเราไม่ได้เอาออกมาใช้อะมันจะระเหย
ใช่
มันระเหยไปเองเราก็เลยพกอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า
เออ ซึ่งอันนี้เป็นแบบเป็นเป็น feel ตัวแถมมา
ใช่
สิบห้ามิลลิลิตรเวลาซื้อขวดใหญ่
ใช่มันจะเก็บมันจะเก็บได้นานเป็นแบบขวด travel อะไรอย่างงี้ใช
เออ เห็นไหมล่ะ
่ ลองดมดูลองดมดู
เออดมยัง อุ้ยอุ้ยน่ารัก เป็นไงเซ็กซี่ปะแกเคยได้กลิ่นนี้ไหม ไม่เคย ออกมาไม่เคยอะไรเลยสักอย่างเดียวบนโลก
ก็ดีก็ดี
ได้กลิ่นแต่กลิ่นแมนแมน ถูถูอย่างงี้ดมอยู่แค่นี้
<laughs>
แล้วก็กลิ่นลูกลูกอมลูกอมกลิ่นลูกอมไอคนตกปลา
กินลูกอม ลูกอมนักตกปลา
ตอนแรกก็อวดและภูมิใจของเรานะโอ้ดูกระจอกไปเลยตอนนี้
เออ เออ
<laughs>
<laughs> ดูไม่อ่อนเลยอะ
มีอะไรอีกอ่ะ
เออ อ่ะหูฟังไม่ได้มีอะไร
อ๋ออันนี้มีมี AirPods มี AirPods
ดูดิแต่ละอย่างอะจะเขาจะแบบมีเคสมีอะไร
หูฟังหูฟัง
เห็นปะ
แบบ ทุกอย่างเลยอะ
อันนี้อันนี้แม่เพิ่งซื้อให้เลยอันนี้เพิ่งเปลี่ยน
อุ้ย แล้วก็ลิปค่ะ
ใช่อันนี้ลิปอันที่สองอันนี้อันนี้
ลิปแบบตัวแม่ค่ะ
อันนี้คือลิปแบบมีสีเพราะว่าอันนี้อันนี้มันจะไม่มีสี
ลิปแบบมีสี ทำไมเราถึงต้องพกอะเรามีก็มีคุณพี่ช่างแต่งหน้าด้วย
ไม่ปกติสมมติไปแบบใช้ชีวิตปกติอะฮะเพราะว่าเป็นคนปากซีดมากเป็นคนแบบปากซีดแล้วก็เลยแบบว่าถ้าปากซีดก็ต้องทานี้
เออ เออ อ่า
พอทามีสีแล้วเริ่มปากแห้ง <laughs> ก็ต้อง
เออ ก็กลับมาทาเล็บมัน
ลิปมันใช่ก็เลยต้องพกหลายอันหน่อย
จริงๆเป็นแม็กก็ยากเหมือนกันนะ
เป็นแม็กยา
<laughs> จริงๆเป็นแม็กก็ยากเหมือนกันนะ
หน่อย
เป็นแม็กยา
<laughs> ยากเหมือนกันไม่ง่ายนะ
ไม่ยากค่ะออกาศ
เออเพราะว่าพี่กัสอ่ะพี่กัสเขาจะปากแบบปากมีสีอ่ะเขาจะไม่ต้องทาเยอะใช่เขาทาลิปมันเขาจบ
เพราะว่าเขาทำอะไรรู้ไหม เขาแปรงฟันตลอด แล้วแปรงสีฟันมันขูดกับแบบปากตลอดไงก็เลยแดง
อ้าว ก็เลยแดงเลย โดนล้อแน่
ดูหน้าพี่เขาดิ
โดนล้อแน่ไอ้แปรงฟัน
เออตลอดไปหลังจากเนี้ยคนจะรู้แล้วว่าเวลาไปไหนเยี่ยมยายออกัสเขาต้องขอตัวไปเข้าห้องน้ำ
ใช่
ใช่ไป
ทุกคน
แปรงฟัน
แปรงฟัน
เจอกันไหนห้าปากมาดีขอ
<laughs>
ขอเช็คหน่อยอย่างเงี้ย
เช็คหน่อย อันนี้คือ
power bank ครับอันนี้ power bank power bank
power bank เฉยๆ และ
หมดแล้วปะ
ยังค่ะ มันมีอยู่ในนี้ค่ะ
อ๋อไม่มีซิปใช่มีซิปมีช่องซิป
ห้องลับ
ห้องลับระดับซุปตา
อะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าเอ้ยเงิน
เงิน เงินเงิน อ่ะมีเงินมีเงิน
เงิน
ไม่มีกระเป๋าตังค์ มีเป็นแบบนั้นแทน
เอ่อ เอ่อตอนแรกตอนแรกก็พกอยู่ครับกระเป๋าตังค์แต่พอมีช่องเล็กๆแบบเนี้ยไม่พกเพราะว่าแบบ
โอ้ยบัตรเต็มไปหมดเลย
ใส่ใส่บัตรใส่อะไรเข้าไปง่ายกว่า
เธออยากดูอะไร เธออยากดูรูปไหนก่อน
มี
อุ้ยอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะบัตรนักเรียนอ่ะ
อันไหนอันไหนอันไหน
มานักเรียน
อยากให้ดูบัตรนักเรียนมากเลยนะ
อุ้ยน่ารักมาก
ทำไมไม่ตอนดูบัตรกัดไม่เห็นพูดอย่างนี้
ก็ของออกามันเป็นคิวแบบสะเป็นคิวแบบกันมาแหลมๆอ่ะ
<laughs> ก็บอกแล้วเราอะใส่บิ๊กอาย
แกแต่อันนี้น่ารักมาก
เราตาคมอ่ะ
แกอยู่โรงเรียนอะไร
อยู่กรุงเทพคริสเตียนครับแต่ว่าตอนนี้แบบว่าสอบเทียบ
อ่า แต่แกดูค่อนข้างจะเครียดนะคะเวลาแกถ่ายบัตรอะ
เขาไม่ให้ยิ้มอะ
ให้ยิ้มได้มันอมยิ้มได
เออแต่ก่อนเขาไม่ให้ยิ้ม
้
อืมเขาไม่ให้ยิ้ม
มันแอบอมยิ้มได้ป่ะเบาๆ
ก็อันนี้อมยิ้มแล้วจะบอกเลยว่าอันนี้คือบัตรนักเรียนปีที่ปีเดียวที่รอด
อ่ะ ทำไมที่ผ่านมาไม่รอดหรอ
ไม่รอดเลย
ส่วนอันนี้
นี่บัตรประชาช
อันนี้น่ารักนะคะ
น
หน้าจ่องอะหน้าแบบ
หน้าจ่อง
ดูเหมือนไม่พร้อมถ่าย
พูดของตัวเอง ของตัวเองโคตรไม่พร้อม
เรา
ไม่น่าแบบว่า
เลยเหมือน
ใส่บิ๊
เหมือนไม่
ของตัว
กอาย
ค่อยพร้อม
เองอะ
<laughs> แต่ว่าน่ารักไงแต่ว่าหมายถึงว่าเหมือนแบบ
เออเออ
แบบเพิ่งลืมตาขึ้นมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักรักไหม
รักอยู่แล้ว
คีบีโนโต้อีโกยนะเอซิดานะช่วยลองหน่อย
อันนี้อันนี้โดนแบบว่าเหมือน
ร้อง
อีตาเอ็นได้ได้ได้หมดอ่ะได้ได้สื่อได้
น้องเตเซอร์มอ เอ อ
ไม่ห้ามนะไม่ห้ามต่อ
เก็บเลยดีกว่าอย่างนั้นนะ
ส่วนอันนี้ส่วนอันนี้อ่ะส่วนอันนี้เป็น เป็นบัตรประชาชนแบบน่ารัก so cute เออนะคะหมดแล้วในกระเป๋าของพวกคุณทั้งสองคนอะไรอีกอันนั้นไม่เอาแล้วหนูจะขายอะไรลูก
มีอีก อ๋อ
อันนี้อันนี้ก็ไม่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 มีไม่มีอะไรอันนี้อันนี้เป็นบัตรแบบบัตรโดยสาร
หนูอยากขายอะไรแบบแบบออกกันไหม
มาโดยสาร
เฉยๆแล้วก็อันนี้อันนี้บัตรลดเอ่อบัตรลดราคาหนัง เอาไว้
ตาม step นักเรียนปะ
ใช่ตาม step นักเรียนไง
หนูยังเป็นนักเรียนอยู่หรอ
ใช่อันนี้บัตรบัตร student นะ
สตูดิโอนี
ไม่ใช่แล้วหนูไม่ได้เป็นนักเรียนแล้ว
่
อันนี้ก็ student นะเนี่ย
ทำไมหนูยังใช้ได้ แล้วทำไมหนูยังใช้ได้
ก็มันเป็น student
ยังใช้ได้ยังใช้ได้
อ้าวใช้ได้หรอ
อันนี้อันนี้อันนี้บัตรบัตรฟิตเนสนี่มิสเตอร์ณัฐ
ว้
นี่ฟิตเนส
พัฒน์ใช่บัตรฟิตเนส
าจะมาว่าไม่ได้นะคะลูกออกกำลังกายนะคะ
ใช่
เออ
เราเก็บตังค์ด้วยละกันอย่างนี้
เออหมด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 
ที่ต้องออกกำลังกายเนี่ยเพราะว่าซีซั่นสองอ่ะบอกเลยว่าซีซั่นสองเนี่ยเขา
เพราะอะไรนะ เซ็กซี่หรอ
เขาเรียนจบแล้วเขาไปเป็น
ใช่
อาชีพอาชีพหนึ่งพูดได้หรือเปล่า
หร
ไม่ได้แล้ว
นั่นน่ะดิ
อ
คือมันต้องมีกล้าม
ว้ายแกไปเป็นนักนักเทรนเนอร์หรอไปเป็นเทรนเนอร์ในฟิตเนสหรอ แก
ไม่รู้ต้องดูซีซั่นสอง
อ้าวอาชีพที่มีกล้ามก็ต้องเป็นเทรนเนอร์แล้ว
ใช่ต้อง
เอ
แหละ
ต้องดูซีซั่นสอง
่อมีกล้ามแบบสุขภาพดีหุ่นดีมีวินัย
ใช่
หุ่นดีแบบมีวินัย
แข็งแรงหุ่นดีแข็งแรงมี
ฉัน
หุ่นมี
วินัย
ว่าเธอคือ security guard
อ่า
อุ้ยเกือบเกือบนะ
แล้วก็เอาบัตรประชาชนไปดูครับตรวจให้หน่อย
ใช่ ตัวให้หน่อย
ขอเข้าหน่อยครับ
ตรวจแล้ว เรามาเจอกันนี่เลยค่ะสถานที่ตกหลุมรักแรกคนนี้ได้มาจากไหน
นี่
น้องคนนี้เนี่ยได้มาจากเอ่อการแลกกับพี่กัส คือ
ออกแกก็เล่นแบบนี้หรอ
ไม่
เอ่อค่ายเขาให้ครับ
อืมที่ค่ายมีกิจกรรมมีกิจกรรมแบบว่าให้แฟนๆมาแบบว่าเหมือน
อ๋อ อ่า
pre-order แบบว่า figure ของเราแล้วถ้า pre-order เนี่ยเดี๋ยวนักแสดงจะได้ตัวแบบว่าสุ่มบู้
อ่า อืม อ่า
สุ่มน้องบู้แล้วแม็กอะก็สุ่มมาพี่กัสก็สุ่ม
อืม
และเอ่อนักแสดงอีกสองคนก็สุ่มแต่แม็ก
เออ
กัสได้อันนี้
ใช่พี่กัสได้สีนี้
แม็กได้สี
แม็กได้สีออก
ออก น้ำตาลน้ำตาล
ส้มๆน้ำตาลน้ำตาลใช่
อ่า
เหมือนลิง
แล้ว
ที่ไม่ใช่ secret
นิดนึง
ใช่ไม่อันนี้ก็ไม่ได้ secret
อืม secret สีน้ำตาลไงอันนั้นมันเป็นสี
แต่ว่า
เอาสรุปว่า
ครีมครีม
อืม
หรือว่าแต่จริงแล้วได้ secret หรือเปล่า
อ๋อ ใช่พี่ได้ secret ว่าหรือไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จมูกแดงหรือเปล่า
ไม่
ไม่แดง
โอเค
โอเคนั่นแหละก็ได้คนละตัว
เนี่ย ใช่แต่ว่าแม็กอะแม็กอะชอบสีนี้มากกว่าก็เลยขอแลกมา
เออ
ก็เลยแลกกัสก็
โอ้
ใช่
ย
แบบว่าตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้จัก
ก็ได้ก็แลกได้
แลกได้
ไม่รู้จักด้วย
อ๋อ ไม่รู้จักเลย
โอ้ยคุณผู้ชายไม่ in trend เลยเอางี้
ไม่
รู้จักหมูเด้งไหมหมูเด้ง
เออเพิ่งเพิ่งรู้
หมูแดงรู้จักยัง
เออ
วันก่อนเพิ่งรู้
เ
หมูเด้งหมูเด้ง
วันก่อน
ออ
ว่าไปฮิปโป
ใช่
เรียกว่าหมูเด้ง
น้องหมูเด้ง
เขาเป็นหมูเด้งเขาเป็นหมูเด้ง
น้องหมูเด้ง
โอเค เออ
<laughs> อย่าหมิ่นนะ
อย่าหมิ่นหมูเด้งนะคะ
แต่ตอนนี้เริ่มมอมแมมละ
เออ
ขนก็เริ่มเป็นสังกะตังนิดนึงแล้วเนี่ยดูดิ
แล้วของแล้วของออกัสอยู่ไหนอะ
เริ่มไม่ฟู พี่การตั้งตั้งอยู่ที่ห้องตั้งอยู่หน้า
ของกัดอยู่ห้อง
ไม่
อยาก
ทีวี
แขวนหรอ
เห็นต้องไปดู
เอ้ย
เอ้ย
เจ็ดแสน ได้ดูทั้งรถได้ดูทั้งบ้าน
โอ้ยตาย
จะเอายังไง จะดูไม่ดู
ดูไหมอ่ะเฮ้ยทำไมเราเดือดอย่างวะ
เออเจ็ดแสนหรอแล้วทำไม
เฮ้ยโหดจังอะ
โอ้โห
ไม่ถึงอ่ะ
ถึงแหละ
สามแสนได้ไหม
เจ็ด ดาวเจ็ด เราต่อไปเรื่อยอ่ะ
เจ็ดแสนเจ็ดแสนถ้าถึงให้ทำยังไง
เจ็ด
ให้ไปดูรถด้วยให้ไปดู
ให้ไปดูรถ
เดี๋ยวรีวิวเทสลาโมเดลสาม
บ้าน
Long Range ของคุณออกัส
อุ้ยเราจะเป็น feel แบบนั่งขับรถไปปะ
จะเอาไหมล่ะ
นะกัดก็ขับแล้วเดี๋ยวข้างหลังอะเป็นกัดจะทำเป็นเตียง
เป็น feel The White The Driver
เออ
นอน
เออ
ไลฟ์พี่โซ
หลังรถอะจริงๆ
แล้วฉันนอนเหรอ
นอน
ก็พี่ก็นอนอยู่ข้างหลัง
แล้วแกทำอะไร
นั่งอยู่กับพี่กัน
นั่งอยู่ข้าง
งั้นไม่มีใครทำอะไรเลยรายการเป็น feel แค่ขึ้นไปนอน
ใช่
อืม ไปเรื่อย
ตามนั้น ไปเรื่อย
เออ อ่ะเดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นยังไง อ่ะ ฝากซีรีส์ดีกว่า
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ๆครับผมก็ฝากทุกคนนะครับติดตามซีรีส์ของเราสองคนตอนนี้ซีรีส์ของเรากำลัง on อยู่ทางช่อง วี ที วี นะครับ
ครับ
Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติดนะครับสามารถดูได้นะครับตอนนี้ที่ วี ที วี เวลา
เวลาสองทุ่มนะครับทุกๆวันอังคารนะครับผมตอนนี้ห้า อี พี แล้วเนาะใช่กำลังกำลังเดือดเลยจริงๆกำลัง
ใช่
เออ
เดือดเลยเพิ่ง อี พี ห้านี่ป๊อปเพิ่งกำลังจะแบบว่ากำลังจะไปง้อ
อ่า
อี พีห้านี่คือจะไปง้อเขากลายเป็นว่าสรุปเขาจับตัวเราไปแทน
อืม เออ
และโดน จุ๊บนิดนึง
โอ๊ย
First first kiss
ใช
หร่อ
แล้วเราก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เราอะ
แกยอมเขาทำไม
เราไม่ได้เราไม่ได้ยอมเราโดน
อืมเขาไม่ได้ยอมนะ
แล้วแกไปทำเขาทำไม
มัด
ผมมัด ผมมัดเขา
มัดไง
โอ้ยไอ้คนนี้มันไม่ดีเลยมันเป็นโจร
ใช่มันเป็นมิตร
คนดีสุดเลยคนนี้ <laughs> คนดี
มันเป็นโจรแกอย่าไปยุ่งกับมัน
ใช่เขาเป็นมิตร
โจรปล้นใจไง
เอ้ย
โจรปล้นใจไง
เอ้ย
เป็นมิตรโอ้ย
เอออะไรอะ
<laughs> อ่ะจูบกันแล้วไงต่อ
จูบกันแล้วก็เราก็แบบ
ปรับความเข้าใจกัน
เออปรับความเข้าใจกันแต่เราก็ยังแบบรู้สึกแบบไม่ไว้ใจมันละมาจุ๊บอะไรเนี่ยเออเราก็เลยแบบว่า
เออ เอ อ เอ อ มาจูบมาจีอะไร มาจูบนี่มาอะไรวะเออ
ใช่เออ
เล่นผิด
เราก็เลยจะไม่ให้แบบไม่ให้เข้าบ้านแล้วไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าห้อง
เออ เออ
แต่ว่าเขาก็เหมือนแบบว่าไล่เราก็ไล่เขาไปนอนนอกห้องแต่ว่าเขาก็ยังอยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างงี้
คือจริงเจตนาของฮีโร่อะเขาดีเขารักเขาห่วงเขาหวง
อ่ะ เออ
คือเขาอะ
แต่ว่าวิธีการปฏิบัติ
เออ
ใช
ของเขาอ่ะมัน่มันมันไม่ค่อยถูกต้องเพราะว่าด้วยความที่เขาถูกเลี้ยงดูมาแบบทหารแบบโหดร้ายแบบไม่เคยได้รับความรักเขาก็เลยปฏิบัติแบบรักไม่เป็นแต่ข้างในเขาอะรักมากๆรักมากๆ
อ่า อืม เออ
คือเขาอะเขาอะนึกว่าเราอะโกรธเขาอยู่ไงเขาก็เลยอะจะจับตัวเราไป
เออ อ่า
ไอ้ของผมปิดมาตลอดเลยมั้ยเนี่ย
<laughs> ไม่ผิดมันจอเสีย มันจอเสีย
จบเลยนะ
ปิดมาต่อเริ่มใหม่อ๋อเหนื่อยแล้ว
เริ่มระแวงแล้ว
จบเลยนะ
ซึ่งของแม็กก็ปีดอยู่
อ้าว แย่เลย
ไม่หรอกไงต่อ
เสร็จแล้วเหมือนเขาอะนึกว่าเรายังโกรธอยู่เขาก็เลยจับตัวเราไปเพื่อที่จะง้อเรา
เออ อ่า อ่า
อ่าฮะ
แต่ความจริงแล้วเราเนี่ยแหละคือซื้อกล้วยปิ้งจะไปง้อเขาแล้วเออคือมันแบบว่าอ่ะเหมือนเรากำลังเดินทาง
เออ อ่า
กำลังจะไปง้อเขา
ฉีดอีกแล้วฉีดไป
บอกแล้วเขาดูแลสุขภาพช่องปากอย่างดีเยี่ยม
ฉีดไปอยู่ไม่ฉีด
แต่ไม่ได้อาบน้ำมานะ
แต่ไม่ได้อาบน้ำเป็น feel ดูแลแค่ช่องเนี้ยแหละ
ผมเผิมอะไรก็ไม่สระเลย
ช่องนี้เลยหน้าเนอก็ไม่ได้ล้างเป็นช่องนี้ช่องเดียว
เออ ใช่
ครับ
จบยัง
จบ
จบที่อะไรนะเมื่อกี้
จบที่ซื้อกล้วยปิ้งไปง้อ
อ่า
ใช่คือเหมือน
คือไม่งอ
เออ
เราก็เดินทางจะไปง้อเขาเขาก็คิดว่าเราจะไม่ได้ง้อเขาก็เลย
เออ เออ
อืม
มาจับตัวเราไปก่อนระหว่างทางเออ
อ่า เออ
ใช่
เขาก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวแบบว่าเออไม่น่ามัดเลยไม่น่าจับตัวมาเลยทั้งนั้นที่แบบ
โอ้ย
ใช่
ตัวเองกำลังจะโดนง้อแล้วก็แบบความจริงจะเล่นตัวได้ด้วยซ้ำแต่ว่า
เออ
อืม
พอแบบมาจับมัดอย่างนี้นี่ก็คือกลายเป็นคนผิดแทนเลย
เริ่มไม่ไว้ใจอีกแล้วโอ้
เออ
อ่าไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ
ทำไมไม่ถามกันตรงๆอ่ะเอาจริงๆเรื่องนี้ถ้าถามกันตรงๆแต่แรกก็จบแล้วนะ
จริงๆเรื่องอืม
ไม่ว่าเดยฮีโร่จะไปถามแม่ว่าจะเอาใครมาอยู่ หรือแกถามกัน
จริงๆเรื่องเนี้ยถ้าเกิดว่าคุยกันนะถามว่าแม่ชื่ออะไรหรืออะไรเงี้ย
เออพอแล้วไหมใช
รู้เรื่องแล้วนะจบแล้วนะ ห่รือว่าถ้าเกิดว่า
ไม่งั้นโลกนี้ก็มีปัญหาสิแต่ว่าทุกคู่มันก็มีปัญหาของเขา
เออ
ไม่ต้องมีเดี๋ยวค่อยมามีปัญหาในบ้านมีปัญหาแบบคนรวย
ไง
เฮ้ยปัญหาคนรวยก็แบบว่าเหมือนแบบเออแบบรถเออวันนี้ขับรถอะไรออกไปออกบ้านดี
เออเป็นคนรวย
เออแบบเครียด
เออปัญหาคนรวย
เป็นปัญหาคนรวย
เอ่อที่กองน่าจะงบไม่พอเลย
<laughs>
พอยังจบยัง
จบ
จบแล้วเอาฝากด้วยฝากด้วยรอติดตามนะคะแล้วก็รอให้มีซีซั่นสอง
ฝากด้วยครับ
เอ
อ่าต้องมีต้องมี
อเพราะว่าฉันเล่นอยู่แล้วโอเค
โอ้ย
เก่งมากขอบคุณจ้า